สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวนิตติ้งถักจากคอแยกสี่มุมลายพื้นฐาน รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสามสี่ อี พี นี้เป็น อี พี สาม เราจะเริ่ม cast on ก็คือการป้อนห่วงเข้าไปในไม้ knit cable เรา ไม้ knit นะคะ หัวจะใช้ สามจุดห้า สำหรับจุดที่เริ่มต้น เสื้อตัวนี้จะถักจากคอลงมานะคะ จำนวนห่วงที่จะป้อนเข้าไป ตอนที่เราคำนวณเราคำนวณได้ แปดสิบแปด เวลาป้อนเราต้องป้อน แปดสิบแปด บวกหนึ่งนะคะ แล้วตอนที่มันจะเชื่อมต่อกันเป็นวงกลม ห่วงที่หนึ่งตัวนี้จะหาย แล้วท้ายสุดจะเหลือ แปดสิบแปด เท่าที่เราคำนวณ เราจะเริ่มป้อนโดยการที่ถัก เค วัน พี วัน นะคะ ก็คือ knit one purl one หลังจากที่ป้อนแบบ tubular ถัก knit one purl one เสร็จแล้ว เราจะปรับให้เป็นลูกฟูก ลายที่เราต้องการก็คือลูกฟูก เค ทู purl ทู นะคะ ลูกฟูกใหญ่ พอเราได้ลูกฟูกเสร็จแล้วเราก็จะถักคอเสื้อออกมา ลักษณะของคอเสื้อตรงนี้จะถักแบบดามคอนะคะ ดามคอก็คือการถัก คอเสื้อออกมาก่อน แล้วมีตัวดามด้านข้าง ตรงนี้ ครบทั้งหมด แปดสิบเก้า แต่เราจะสาธิตวิธีการเริ่มให้ดูค่ะ เวลาเราจะเผื่อไหมนะ ไม้นิดที่เราใช้อยู่ เราเอาไหมตัวนี้เหลือหางไว้นิดนึง แล้วพัน เอานิ้วโป้งกด แล้วพันไหมแบบนี้ค่ะ พันไปสิบครั้ง แล้วเราคลายออก เราจะได้ช่วงจังหวะว่าถ้าเราต้องการถักห่วงสิบห่วง เราจะใช้ไหมประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการถักทั้งหมด แปดสิบแปด เราก็สาวตัวนี้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ แต่ตัวนี้จะถักขึ้นต้นให้ดู ไหมที่เราเผื่อจะปัดอยู่ข้างใน เวลาป้อนมันจะป้อนแบบ tubular หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ เอาหัวไม้นิดนะ แทงลงไปแล้วตวัดห่วง ห่วงที่ขึ้นมาจะเป็นห่วงนิด แล้วเวลาถักมันจะใช้ระหว่างเส้นบนกับเส้นล่าง ห่วงแรกเป็นนิดนะคะ ห่วงที่สองเป็น purl ไม้นิดมันจะลงข้างหลังแล้วอ้อมมา ปัดห่วง purl ขึ้นมา ห่วง purl จะนูนขึ้นมาแบบนี้ พอ purl เสร็จ purl เสร็จแล้วนะคะ ห่วงนิด อ้อมมาด้านหน้า นิ้วชี้ตัวนี้กดไว้ ข้าม ดึงห่วงด้านบน อันนี้เป็นห่วงนิด ต่อไปป้อนป้อนห่วง purl นะคะ ไปข้างหลังใช้ด้านล่าง ห่วง purl เส้นนี้จะต้องคั่นอยู่ ห่วง knit อ้อมลงมา ตวัดห่วงนี้ขึ้น อันนี้ knit ตัวนี้ต้องหัดนะคะ ถ้าหัดแล้วเวลาคุณเอาไปเริ่มต้นงาน ชิ้นงานคุณจะสวยไม่ล้าง knit เสร็จแล้วต่อไป purl ต่อไป knit ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ป้อนให้ดูนะคะ สมมติว่าป้อนครบแล้ว แปดสิบเก้า ห่วงนะ คุณจับแบบนี้ ปัดไอ้เส้นสั้นเนี่ยค่ะ เข้ามาอยู่ในตัวเรา นี่นะคะ จับไว้ หมุนกลับมา เส้นสั้นจะอยู่หันเข้าหาตัวเรา เอานิ้วตัวนี้จับไว้ ประคองให้อยู่นะ จับให้อยู่แบบนี้ เราจะถักแถวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการถัก knit ถัก purl ปกติ เราดูลายเราให้ดีค่ะ ถ้ามีห่วงคั่นแบบนี้เป็นตัว purl ถ้าอันนี้เป็น knit อันนี้เป็น purl ห่วงแรกถัก purl ห่วงต่อไปถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ตรงไหนเป็น knit ถัก knit อันนี้เป็น purl ห่วงนี้เป็น knit แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะคะ เป็นแถวที่จะทำให้ดูว่างานที่เราขึ้นน่ะ เนียนหรือไม่เนียน ต่อไป ห่วง knit ต่อไป purl ถักต่อไปห่วง knit ไป purl ถ้าเราได้แปดสิบเก้าห่วง เราก็ถักทั้งหมดแปดสิบเก้าห่วง ชิ้นงานจริงตรงนี้จะเป็นแปดสิบเก้าห่วงนะคะ ทีนี้เรามาแบ่งงาน เวลาเราแบ่งด้านที่เป็นหางยาว มันจะมีด้านที่เป็นหางยาวกับด้านที่เป็นหางสั้น หางสั้นคือด้านที่เราเผื่อไหมนะคะ หางยาวคือด้านที่เราจะใช้ถัก เราจะใช้ tubular cast on นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนที่เราถักออกมา ลายมันจะเป็นลาย knit กับลาย purl เทคนิคที่ใช้ในการถักจะเป็นการถัก Magic Loop นะคะ ถ้าเราจะ loop เราจะต้องแบ่งครึ่ง จำนวนห่วงเราทั้งหมดตอนนี้มีแปดสิบเก้า เรานับไปนะคะ สี่สิบสี่ แต่ด้านนี้มันเป็นด้านเส้นยาว เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกินมาหนึ่งเป็นสี่สิบห้า เพราะเดี๋ยวเราจะรวบนะคะ หลังจากนั้นนะ ดึงเคเบิลตัวนี้ออกมา เราจะลูป เราดูให้ดีนะว่าเคเบิลเราอยู่ด้านไหน อย่าดึงผิดนะคะ ดึงผิดนี่มันหลุดออกจากห่วงนะ อพอดึงเสร็จแล้วหน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ เส้นยาวอยู่บน จับชิ้นงานอย่าให้อย่าให้พลิกด้าน ให้มันอยู่ด้านเดียวกัน อย่าให้บิดนะ ตัวนี้ปัดลง งานไล่มาจากนี้นะคะ ไล่มาจากตัวนี้ เวลาไล่ ไล่แบบนี้ วางแนวระนาบแล้วไล่ห่วงมา ชิ้นงานต้องไม่บิด อันนี้เป็นด้านล่าง ด้านล่างชนกับด้านล่าง ด้านล่างชนด้านล่าง พอรูดห่วงขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ อันนี้เป็นไหมที่เราเริ่มต้น อันนี้เป็นไหมยาวที่เราจะใช้ถัก เราจะยุบห่วงหนึ่งห่วง วิธียุบห่วงที่ง่ายที่สุด ย้ายห่วงเริ่มต้น นี่นะคะ ย้ายห่วงเริ่มต้นมาไว้ไม้นี้ พอย้ายมาตัวนี้เสร็จแล้วย้ายข้าม ย้ายห่วงนี้นะคะ ข้าม ข้ามห่วงที่เราย้ายมา แล้วดึงล็อก มันจะเป็นการเชื่อมต่อทำให้จุดที่เชื่อมต่อตรงนี้ มันไม่กางออก เวลาจะถักนะ แถวต่อไปเราจะต้องปรับจากหนึ่งคูณหนึ่งเราจะปรับเป็นลายลูกฟูกใหญ่ก็คือสองคูณสอง ปัดไหมขึ้น ไหมจะต้องอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเวลาถักนะนิ้วโป้งกดข้างล่างไว้ ดึงข้างบนค่ะ ดึงข้างบนแล้วมันจะลูป เคเบิลมันจะลูปมาแบบนี้ สองฝั่ง แล้วเราดูลาย ลายนี้เป็นลาย knit ลายนี้เป็นลาย knit ส่วนลายนี้เป็นลาย purl เราเริ่มเลยนะคะ เริ่มตรงนี้โดยการถักลาย purl สองคูณสองเราจะเป็น purl two purl two กับ knit two นะคะ พอ purl เสร็จแล้วห่วงต่อไปต้องเป็น purl มามีมินิขั้น เราจะต้องสลับเอา purl มา วิธีสลับนะ แทงเข้าไปสองห่วง พอแทงสองห่วงเสร็จแล้วปลดห่วงออกมา ใช้ไม้ knit ด้านซ้าย แทงห่วง knit แล้วเราปลดห่วง purl สลับห่วง purl มา ตอนนี้เราได้ purl สองห่วงแล้วค่ะ ห่วงต่อไปจะต้องเป็น knit สองห่วง พอ knit สองห่วงเสร็จแล้วต่อไปต้องเป็น purl สองห่วง ดูวิธีสลับ purl ห่วงที่หนึ่งก่อน purl ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองมันอยู่ตรงนี้ มันต้องสลับ ปลดสอง แทงเฉพาะห่วง knit บิดห่วง purl ข้ามมา ใส่เข้าไปในไม้ knit ถัก purl ไหมอยู่ด้านบน แค่สลับห่วงค่ะ แล้วเราก็ถักต่อ อันต่อไปเป็นลาย knit ลาย knit ต่อไปเป็น purl ห่วงต่อไปต้องสลับ เราจะสลับไปแบบนี้จนครบนะคะ ตรงนี้เราต้องสลับ เราถัก purl ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองสลับห่วง ถัก purl ไหมต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ แล้วงานจะจบตรงนี้โดยการถัก knit สองตัว พอถัก knit สองตัวเสร็จแล้ว ไหมหมดจากไม้ด้านซ้าย เราจะต้อง loop วิธี loop ก็เหมือนเดิม เราพับ เราจะต้องดึงเคเบิลตรงนี้เข้ามา เวลาดึงจับตรงนี้ไว้นะ ดึง พอมันดึงเข้ามาเสร็จดันนะคะ ช่วงที่มันมาเจอไหมเราห้ามดึงต่อนะ เดี๋ยวมันจะหลุด ช่วงเนี้ยข้อต่อตรงระหว่างสายกับตัวเหล็กมันอาจจะหลุดได้ ใช้วิธีดันค่ะ แล้วเราก็สลับกลับด้านเหมือนเดิม ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ชิ้นงานที่เราจะถักอยู่ข้างล่าง ถักแล้วอยู่ข้างบน ไหมพาดไว้ข้างบน เมื่อกี้เราถักนิดนะคะ สองตัว ต่อไปเป็น purl ดึงข้างบนค่ะ ดึงข้างบน ลูป มันจะลูปสองด้าน purl เสร็จ ตรงนี้เป็น knit นะคะ สองตัว ต่อไปต้องเป็นการถัก purl purl ตัวที่หนึ่ง แล้วเราก็ถักสลับเหมือนเดิม จนครบจำนวนทั้งหมด คอเสื้อลายที่เราถักตรงนี้จะเป็นการถักลูกฟูกใหญ่นะคะ ก็คือ knit two purl two ความสูงตรงนี้แล้วแต่เราชอบนะ ของต้นแบบจะถักสูงขึ้นมาทั้งหมด สองเซน เวลาเราคำนวณเราก็จะใช้แรงมือของตัวเราเองนะคะ สองคูณด้วยจำนวนแถว สองคูณ สองจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นมา ถักขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมด หก แถวค่ะ ถ้าคุณชอบสูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ ต่อไปจะเป็นการถักดามคอเสื้อ ถ้าเราจะไม่ดามคอเสื้อ เราก็จะแยกสี่มุมเลยนะคะ แยกสี่มุมเพื่อที่จะกำหนดการถักเพิ่มข้างหลัง แต่เวลาถักแล้วมีการดามคอเสื้อนะคะ คอเสื้อตัวนี้มันจะไม่ล้มลง แล้วเวลาเราใส่มันจะกระชับกับคอเสื้อด้านบนค่ะ มาดูเทคนิคการถักนะ งานมันจะมีทั้งหมด หนึ่งชุดจะมีอยู่สี่แถวแบบนี้ เวลาถักดูทีละชุดนะคะ หนึ่งชุดจะประกอบด้วยตัว purl สองตัว ตัว knit สองตัว ตรงที่เป็นตัว purl purl มันจะมีสองตัวนะคะ purl ตัวที่หนึ่งกับ purl ตัวที่สอง purl ตัวแรกถักแบบนี้ ถัก purl ปกติ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มห่วงนะ purl ตัวที่สอง เอาหัวแม่ knit นะคะ ดึงห่วงขึ้นมา ใส่เข้าไปในแม่ knit ด้านซ้าย จำนวนห่วงที่เราเพิ่มเข้ามาตรงนี้มันจะเป็น purl knit purl knit นะคะ เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น purl ต่อไปต้องเป็น knit แล้วห่วงนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาเป็นห่วง purl เพราะฉะนั้นห่วง purl จากทั้งหมดสองห่วงจะเพิ่มเป็นสาม เรามาดูห่วง knit knit จะมีอยู่สองห่วง ห่วงที่หนึ่งกับห่วงที่สองถักไม่เหมือนกัน มาดู knit ห่วงที่หนึ่ง ดึงห่วงตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราดูว่า ตัวนี้เราจบด้วยอะไร ตัวนี้เราจบด้วย purl เพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องเป็น knit knit ตัวแรกถักแบบนี้นะคะ knit แล้ว yarn over yarn over ตัวนี้จะแทนตัว purl แล้วถัก knit knit ตัวที่หนึ่งจะขยายจากหนึ่งเป็นสาม knit ตัวที่สอง ดึงห่วงขึ้นมา ตัวนี้เป็น knit เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวแรกต้องเป็น purl แล้วหลักเดียวกันเป็น knit ดูจำนวนที่ขยาย มันจะขยายจากเดิมนะคะ ที่เรามีหนึ่งชุดเป็น purl สองตัว knit สองตัวนะคะ จากเดิมสี่หลักออกมาเป็นสอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด หนึ่งชุดจะขยายจากสี่เป็นแปด เวลาถักดูทีละชุด อ่ะ ชุดต่อไป ชุดต่อไปก็จะมี purl สอง knit สองเหมือนกัน ดู purl ห่วงที่หนึ่งก่อนนะคะ purl ห่วงที่หนึ่งถัก purl ปกติ purl ห่วงที่สอง ดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาเสร็จแล้วใส่เข้าไปในตัวแม่ knit หรือจะถักเป็น knit เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ purl knit แล้วห่วงตัวนี้จะเป็น purl ชุดที่เป็นห่วง purl จะขยายจากสองเป็นสาม ชุดที่เป็นห่วง knit สองตัว knit ตัวแรก ดึงขึ้นมา ถัก knit yarn over แทนห่วง purl แล้วถัก knit knit ตัวที่สอง ดึงห่วงขึ้นมา ถัก purl แล้วถัก knit เวลาถักเราดูทีละคู่ทีละชุดนะคะ เราจะไม่งง งานมันขยายออกมา มันจะเป็น purl knit purl knit purl knit แบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็น purl one knit one อ่ะทีนี้มาดูชุดที่สาม ดูทีละสี่หลักอีกรอบหนึ่ง ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ เราจะขยายแบบนี้ทีละสี่หลักนะคะ วนรอบค่ะ สี่หลักสุดท้ายนะคะ เวลาถักนะไม่ให้งงก็ดูทีละสี่ทีละสี่ ถักแบบนี้มาเรื่อยๆ ชุดสุดท้ายห่วงที่หนึ่งถัก purl ต่อไปเป็น knit purl หลักที่สาม มันจะต้องเป็น knit yarn over แทน purl แล้วก็ถัก knit จบด้วยหลักสุดท้ายหลักที่สี่ ดึงขึ้นมา เป็น purl แล้วก็เป็น knit แล้วเราก็เลื่อน marker พอเราเลื่อน marker มาเราจะมาเจอห่วงแรกเราจะเป็น purl เราก็จะปรับออกมาเป็นทั้งหมดวนรอบนะคะ เป็น purl knit purl knit แบบนี้ แถวต่อไปของการถักดามคอเสื้อ เราจะสลิปห่วง purl ถักห่วง knit วิธีสลิปนะคะ ไหมตัวนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน ห่วงที่เป็น purl ไม่ถัก ถักเฉพาะห่วง knit yarn over slip purl ไหมอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ถัก knit yarn over slip ห่วง purl ถักห่วง knit เป็นการถักคล้ายๆกับลายที่เป็น tubular ค่ะ Slip purl นะคะ ถัก knit slip ห่วง purl ถักเฉพาะห่วง knit ให้แน่ใจนะว่าตอนที่เราขยายออกมาเราได้ knit purl knit purl ครบถ้วน มันจะลงตัวพอดีค่ะ สลิปห่วง purl ถักห่วง knit slip ห่วง purl ไหมอยู่ข้างบน ถักห่วง knit slip ห่วง purl ถักห่วง knit ตัวนี้เราก็เกลี่ยไป ถักแบบนี้วนรอบนะคะ สลิปห่วง purl ถักห่วง knit slip ห่วง purl ถักห่วง knit slip purl ถัก knit มันจะลงตัวพอดีค่ะ slip purl ถัก knit yarn over slip purl ถัก knit วนมาจนถึง marker ถ้าแถวที่ผ่านมาเราถักถูกนะคะ ลายมันจะลงตัวพอดี ตอนที่เราถักเพิ่มห่วง ดูให้ดีนะคะ ชุดสุดท้าย yarn over slip ห่วง purl ถักห่วง knit แล้วมันจะมาชนใส่จุดเริ่มต้นเลื่อน marker แถวต่อไปสำหรับการถักดามคอเสื้อนะคะ มันจะมีแค่สามแถวนะ แถวต่อไปนะ เราจะเป็นการถัก เค ทู together ค่ะ knit สองห่วงเข้าด้วยกัน ลายที่เราจะเห็นมันจะมีลายที่เป็นลาย knit อยู่ขวามือ ลาย purl อยู่ซ้าย ดูทีละคู่ knit สองห่วงพร้อมกัน จำนวนห่วงจะถูกยุบเหลือเท่าเดิม ก็คือ แปดสิบแปด ห่วงตั้งแต่เราเริ่มต้น เค ทู together ถ้าของเราเราจะเรียก เค สอง ต๊อกอะค่ะ ที่เราเรียกกัน knit two together เราก็พับเคเบิลมาแบบนี้ พับเคเบิลมาเพื่อต่อกัน แล้วช่องว่างตรงนี้มันจะไม่ห่าง เราก็ถักต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เค ทู together ถักไปประมาณสักสองห่วงแล้วเราก็ปล่อยเคเบิล เราก็จะถักได้ปกติแบบนี้ ถักด้วยลาย เค ทู together วนรอบจำนวนห่วงจะกลับมาเหลือเท่าเดิม เราจะรวบหลักโดยการที่ถัก เค ทู together นะคะ วนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้นตรง marker ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ เรายังใช้ตัวไม้นิดเบอร์เดิมนะคะ ที่เราใช้ตั้งแต่ต้น แถวต่อไปจะเป็นการถัก knit วนรอบและใส่ marker เราจะต้องใส่ marker จุดไหนบ้างนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูตัวข้อมูลเราตัวนี้ที่เราคำนวณได้ จุดเริ่มต้นเราใส่ marker เข้าไปหนึ่งตัว ดูตามผังตรงนี้ได้เลยนะคะ มุมซ้ายด้านบน เราจะเริ่มโดยการที่ถักไปทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ลาย knit ธรรมดา เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด พอครบ สิบเอ็ด ด้านนี้จะเป็น raglan จุดที่หนึ่งนะคะ เราใส่ marker สีแดงไปเลย ถัก knit อีกสองตัว แล้วใส่ marker อีกหนึ่งจุด พอเราใส่ marker เสร็จ มันจะต้อง loop พอจำนวนห่วงหมดจะต้อง loop ก็ต้อง loop เหมือนเดิมนะคะ marker เราเตรียมไว้ทั้งหมดแปดตัว แต่เดี๋ยวพอเราใช้จริงๆมันจะยุบเหลือสี่ตัว สำหรับแถวแรกที่ทำสัญลักษณ์นะคะ จะใช้ทั้งหมดแปด marker จะอยู่ฝั่งนี้ ไหมต้องอยู่ด้านบน ลายที่ถักจะเป็นลาย knit อย่างเดียว ด้วยตัวไม้ knit สามจุดห้า ต่อไปนะคะ ชุดที่สอง ดูชุดที่สองตรงนี้นะ หัวไหล่แปดห่วง สอง ที่เราคำนวณไว้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอครบแปดเสร็จแล้วใส่ marker พอใส่ marker เสร็จแล้วถัก knit สองตัว ยังไม่มีการเพิ่มตัวมุมนะ ใส่ marker อีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นมุมที่สอง หลังจากใส่ marker เสร็จแล้วจะไปด้านหลัง ด้านหลังที่เราคำนวณไว้คือ สามสิบเอ็ด ห่วง เราก็ถักไปค่ะ จุดที่เราเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราถักด้วย สามจุดห้า ลาย knitting ปกตินะคะ ลาย knit ขึ้นมาทั้งหมด สิบเอ็ด ห่วง ใส่ marker ตัวที่หนึ่ง แล้วตรงกลางระหว่าง marker ตรงนี้ถัก knit สองตัว ตรงนี้เป็นหัวไหล่ ความกว้างตรงนี้คือ แปด หลัก พอครบ แปด หลักเสร็จแล้วใส่ marker ตรงกลางของ marker ตรงนี้ถัก knit สองตัว ด้านหลัง สามสิบเอ็ด ห่วง แล้วจะไปถึงจุดที่เป็น raglan จุดที่สาม ตรงกลางจะมีอยู่สองห่วง ตรงนี้เป็นหัวไหล่ฝั่งซ้าย raglan จุดที่สี่ แล้วเราก็จะถักวนมา จำนวนห่วงจะลงตัวพอดีคือ ยี่สิบสอง ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ทั้งหมดรวมกันได้ สามสิบสาม ข้างหลัง สามสิบเอ็ด อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มถัก ขยายสี่มุมออกมาเพื่อให้ได้ตัวขนาดของรอบอกและก็แขน ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีข้อมูลเขียนแนะนำแล้วก็ลิงก์ที่เกี่ยวข้องค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ